สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะ เพราะว่าลิกไม่เคยพูดถึง review อาหารเสริมเลย แต่ว่ามีน้องๆ request มาหลายคนนะคะ ว่าอยากให้พูดให้ฟังหน่อยนะ เพราะว่าได้ดูคลิปของลิกไปนะคะก็คลิปที่ลิกพูดถึงอันนี้นะคะ ก็คือเป็นคลิป 12 ชิ้น Skincare ชิ้นเด็ดเลยที่ลิกขาดไม่ได้ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ของที่ถูกและดีในเซเว่นที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือนี่เลย glutamax นะคะ อันนี้ตุนซื้อตุนนะคะ ก็อันนี้ก็ที่กำลังกินอยู่นะคะ คือลิกพูดถึงไป 2 คลิปเลย คือแบบมันเป็นอะไรที่ชอบมากๆ แล้วก็อยากบอกว่าลิกกินมานานมากแล้วนะคะ ประมาณน่าจะ 5-6 เดือนได้แล้วนะ จากคลิปนั้นที่พูดถึงนะ คือกินมานานมาก มันเป็นอะไรที่ซื้อง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็หาซื้อแบบได้ตามเซเว่นอะไรก็เลยซื้อมาลองทานดูแล้วแบบเฮ้ยมันได้ผลลัพธ์ที่โอเคมากๆเลย ก็เลยอ่ะมาเล่าให้ฟังกัน ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตาก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ ก็เขาจะเป็นหน้าตาซองแบบนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้แกะนะมันก็จะเป็นซิปล็อกแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะ มันจะเป็นซิปล็อกเวลาที่เราแบบว่าพกพาไปไหนก็ง่ายๆนะคะ เดินทางง่ายขนาดไม่ใหญ่ ใน1ซองนะคะ มีทั้งหมด 7 เม็ดนะ ก็กินได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ 7 วัน คือเขาให้เรากิน 1 เม็ดก่อนนอนไง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นนะคะ ก็กินได้เลย 2 เม็ดนะก่อนนอน แต่ว่าลิก็ประหยัดไง เพราะว่ามันตอนนี้คือไปเซเว่นไหนนะคะ ก็หาซื้อค่อนข้างที่จะแบบว่ายากเพราะว่ามันหมดเร็วมากนะ คือพนักงานเซเว่นเนี่ยพูดกันแบบบอกว่าหนูเติมไม่ทันเลยค่ะพี่ เพราะว่ามันหมดเร็วมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากลองทานก็ลองสั่งที่ที่มันเป็นแคตตาล็อกอะค่ะของเซเว่นนะเป็นเล่มๆได้อันนั้นอาจจะสั่งได้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยกินอาหารเสริมอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะ แนะนำว่าอันเนี้ยกินได้ปลอดภัยเพราะว่าลิกินมานานมากๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีผล ในทางด้านลบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือรู้สึกได้ว่ามันผิวมันก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ก็อันนี้นะคะมันมีแอลกลูตาไทโอน 250 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นในปริมาณที่ทางอย.เขารับรองแล้วว่ามันปลอดภัยนะทานได้นะ แล้วก็มีการตรวจประเมินนะคะ GMP ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวขอดูนี้ ก็นะคะมันมีแอลกลูตาไทโอน มี ascorbic acid นะคะ มี alpha lipoic acid มีสารสกัดจากส้ม สารสกัดจาก acerola cherry นะคะ สารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดจากเปลือกสน แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะ แล้วก็มี zinc นะคะ amino chelate นะคะ ก็คืออันนี้มันจะช่วยในเรื่อง ใครที่เป็นสิวได้ก็จะช่วยได้นะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ใน1ซองมี 7 เม็ดนะ นี่เขาจะเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ น่ารักมาก เข้ากับชุดมากเลยวันนี้นะ ก็กินนะคะก่อนนอนนะคะ 1 เม็ดหรือว่าจะกิน 2 เม็ดก็ได้ถ้าเกิดอยากได้ผลเร็วนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ เรามาดูผลลัพธ์กันว่าทำไมถึงชอบกินอาหารเสริมนี้มาก เพราะว่าเป็นคนที่นอนดึกมาก คือเกือบเช้าตี 3ตี 4คือเป็นคนที่แบบหมกมุ่นอยู่กับหน้าคอมตลอดเวลานะ เป็นแบบเด็กเนิร์ดอยู่หน้าคอมอะไรเงี้ย แล้วคือนอนน้อยมาก ก่อนหน้าที่จะกินไออาหารเสริมนะลิรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าลิกับมันโทรมนะคะ คือ นอนนอนแล้วแบบตาเนี่ยคือโหลเลยอะแล้วคล้ำมากแล้วก็มันจะรู้สึกว่าผิวไม่ bright นะคะหลังจากที่ทานไออาหารเสริมไปเนี่ย1-2 สัปดาห์แรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวนุ่มขึ้นคือถ้าจับผิวไปเลยเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวมันดูแบบเฮ้ยมันนุ่มนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ขูดผิวอะมันจะเป็นสีขาวๆแต่ตอนนี้คือมันไม่เป็นสีขาวๆแล้วไงพื้นเพลิกเป็นคนผิวแทนนะคะไม่ได้อยากจะขาวอะไรแต่คืออยากให้ผิวตัวเองมันดูแบบดูผ่องแบบดูเป็นธรรมชาติดูเป็นคนผิวสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยพอได้กินอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกได้เฮ้ยมันผิวมันดูผ่องขึ้นนะแล้วก็มีคนรอบข้างเนี่ยทักกันว่าผิวมันดูผ่องกว่าเมื่อก่อนมากแต่ว่าคือไม่ได้ว่าดูขาวอะไรเร็วขนาดนั้นนะคะคือมันจะรู้สึกว่าผิวเรามันดูแบบสุขภาพดีค่ะดูเป็นธรรมชาติดูแบบไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยอยากฝากไว้นิดนึงว่าปัจจัยที่ทำให้เราผิวสุขภาพดีอะไรเงี้ยคือไม่ได้ว่ากินแค่อาหารเสริมแล้วเฮ้ยผิวจะดูแบบดีทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะไม่ใช่นะคะคือเพื่อนๆอ่ะจะต้องใส่ใจดูแลตัวเองหลายๆอย่างด้วยก็คือกินน้ำเยอะๆนะคะพักผ่อนเยอะๆซึ่งข้อนี้ทำได้ยากมากแล้วก็กินผักผลไม้นะคะแล้วก็หมั่นดูแลแบบผิวหน้านะลง Skincare บำรุงผิวบ้างนะคะแล้วก็ล้างหน้าสะอาดคือจะให้แบบกินอาหารเสริมอย่างเดียวแล้วให้เฮ้ยตื่นมาผิวแบบบิงแบบ bright เลยก็ไม่ได้นะมันต้องแบบอาศัยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยช่วยกันเพื่อให้การทำงานในร่างกายเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะคราวนี้ผิวเราก็จะดูแบบเฮ้ย เต็มที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นดูแบบมันกระจ่างใสขึ้นดูแบบมีความผ่องดูไม่โทรมนะ เอาละค่ะก็ก่อนไปนะคะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยละกันนะเพราะว่าก็เป็นการแบบว่ามานั่งเล่าเกี่ยวกับการกินอาหารเสริมของลิให้ฟังกันนะเพราะว่าลิอยากแนะนำจริงๆมันกินแล้วมันดีจริงๆนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะถ้าเกิดว่า ผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นการมานั่งเล่าอาหารเสริมแบบว่าที่ตัวเองกินเนี่ยครั้งแรกเลยในคลิปนะคะเพราะว่าปกติจะพูดถึงพวก Skincare makeup มากกว่าเนาะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะเอาไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ